สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
โดนแล้ว ศบค.ระส่ำ แม่เกมเมอร์ดัง ลุยฟ้องรวด ประยุทธ์ ศบค.ต้นเหตุลูกเสียชีวิต ฟ้องประยุทธ์และศบค.แก้โควิดล้มเหลวรายแรก แม่อัพเกมเมอร์ดัง ส่งพี่ชายยื่นฟ้องศาลปกครอง สั่งชดใช้ 4.5 ล้าน ชี้ได้รับการช่วยเหลือล่าช้าจากรัฐ ที่ศาลปกครอง นายกุลเชษฐ์ วัฒนผล พี่ชายของนายกุลทรัพย์ วัฒนผล หรืออัพ VGB อดีตผู้บุกเบิก วงการอีสปอร์ตของไทย ที่เป็นผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 รายที่ 137 เพราะประสานหาที่ตรวจไม่ได้ และได้รับการรักษาล่าช้า รับมอบอำนาจจากมารดา ได้เข้ายื่นฟ้องศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 หรือศบค.เลขาธิการนายกรัฐมนตรี สำนักนายกรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ถูกฟ้องที่ 1-4 ต่อศาลปกครองกลาง เพื่อขอให้พิจารณาสั่งให้ผู้ถูกฟ้องทั้งหมด ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายจำนวน 4,530,000 บาท จากกรณีละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร เป็นเหตุให้นายกุลทรัพย์ต้องเสียชีวิต นายกุลเชษฐ์กล่าวว่าการเสียชีวิตของนายกุลทรัพย์มาจากการไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีทำให้เชื้อโควิด -19 ทำลายปอดจนไม่สามารถรักษาได้และเสียชีวิตในวันที่ 23 เมษายน 2564 ซึ่งจากการปฏิบัติหน้าที่ของศบค.ที่ประกาศแจ้งว่ามีศูนย์ช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินตามหมายเลขสายด่วนได้แก่ 1330 1422 1668 1669 1323 ซึ่งเป็นสายด่วนของกรมควบคุมโรคและสายด่วนด้านการแพทย์ฉุกเฉินซึ่งประชาชนสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้แต่ปรากฏว่าขณะที่นายกุลทรัพย์มีลักษณะอาการตามที่ศบค.เคยประกาศให้เป็นวิธีสังเกตตนเองว่าติดเชื้อแล้วหรือยังและได้พยายามติดต่อขอความช่วยเหลือตามหมายเลขสายด่วนดังกล่าวซึ่งมีทั้งติดต่อไม่ได้และติดต่อได้แต่ไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที อีกทั้งการที่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งหมดละเลยปล่อยให้มีการเปิดสถานบริการสถานบันเทิงจนเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในคลัสเตอร์ทองหล่อในเดือนมีนาคมแต่ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งหมดกลับไม่ได้มีการประกาศห้ามเดินทางหรือออกมาตรการป้องกันการระบาดจากสถานบันเทิงสู่สังคมโดยยังคงให้ประชาชนเดินทางกลับไปต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์จนการแพร่ระบาดขยายสู่ประชาชนเป็นวงกว้างทำให้มีผู้ติดเชื้อวันละ 2,000 คน การกระทำดังกล่าวของผู้ถูกฟ้องทั้งหมดจึงเข้าข่ายจงใจประมาทเลินเล่อปฏิบัติหน้าที่โดยปล่อยปละหรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร ที่นายกุลทรัพย์เสียชีวิตครั้งนี้เนื่องจากไม่ได้รับการช่วยเหลือให้เข้ารับการรักษาพยาบาลในเวลาที่เหมาะสมทันท่วงทีถ้าได้รับการรักษาตั้งแต่เริ่มติดเชื้อเชื้อยังไม่ทำลายปอดก็ย่อมไม่ถึงขั้นเสียชีวิตดังนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับนายกุลทรัพย์ทางครอบครัวต้องจัดการงานศพอันเป็นค่าปลงศพ 30,000 บาทมารดาซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีต้องขาดไร้ซึ่งการส่งเสียอุปการะเลี้ยงดูจากนายกุลทรัพย์เดือนละ 15,000 บาทซึ่งคิดจากช่วงอายุที่นายกุลทรัพย์เสียชีวิตคือ 35 ปีจนถึงนายกุลทรัพย์อายุ 60 ปีรวมระยะเวลา 25 ปีเป็นเงิน 4,530,000 บาทที่ขอให้ศาลสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีต้องร่วมกันรับผิดชอบในทางละเมิดต่อครอบครัวนายกุลเชษฐ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ